พระลัง
อ่าโอเคสุขภาพแข็งแรง
อาจารย์ก็มาจากในเมืองเหรอ
อยู่เนี่ยอยู่
บ่อส้ม
บ่อส้มพระธาตุบ่อส้ม
อ๋อวัดส้มเหรออาจารย์ประสิทธิ์เป็นไงบ้างไปละแกเป็นคนแพร่ อยู่วัดบ้านทานน่ะแกก็เลย
บ้านทาน
เลย เรียกว่าเลยบ้านทาน
จังหวัดแพร่เนาะ
ฮะ
อยู่กับหลวงดีแล้วล่ะอยู่ที่ก็ดีแล้วมี
ครับอ่า
ให้หลวงศิษย์ดูแลอยู่เนาะ
เรียนพร
อ่าใส่อย่างหลวงพ่อนี่ก็ได้ค่ะสบงมันไม่ถนัด
จ้าสาธุสาธุ
การค่ะ
อาจารย์กล่าวนมัสการครับผมนมัสการครับ ครับวันนี้ท่านพระอาจารย์บุญยสิทธิ์ สถานปฏิบัติธรรมพระธาตุบ่อส้ม ได้นำผ้าเครื่องนุ่งห่ม มาถวาย พระอาจารย์บุญธรรม วัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางวันนี้ครับขอขออนุโมทนาบุญขออนุโมทนาสาธุให้พระอาจารย์ได้ได้สวมใส่เป็นเครื่องทรงเครื่องนุ่งห่มครับขออนุโมทนาสาธุครับ แมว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 ผมชอบชอบบนหลังตู้เย็นเหรอ ใครนี่ นวรัตน์ <laughs> นวรัตน์ นวรัตน์ นวรัตน์บุญชอบ น้องเท้าขาวใหญ่มาด้วยเหรอลูกเท้าขาวใหญ่ทำตามหลวงปู่มาเหรอ เออลายหางม้วน ลายหางม้วน ฮะบุญทอง ทองเล็กทองเล็ก บุญทอง สีไพร สีไพรมานี่ น้องเล็กๆเด็กน้อยนอนสบายแล้ว น้องเด็กเล็กเด็กน้อยนอนหลับพักผ่อนอยู่ในมุ้งนะ หลับพักผ่อนในมุ้ง น้อง น้องส้มลิ้ม ส้มลิ้มก็อยู่ในที่นอน ส้มลิ้มอยู่ในที่นอนหลับแล้ว ส้มลิ้มหลับดีกว่าเนาะ หลับพักผ่อนจ้า ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศล จงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขสมปรารถนา ทุกประการเทอญ